โอป้าดพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดหยัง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 อยู่บัดเนี่ย ความหมอลำใจก็เลยได้หยังกินจ้าบ่าวนน
กะเพราทะเล
เอาปืดมีหอดบักหอยไล่อันนั้นบักหอยไล่ของไผนั่น
รวม ของในวงเลยครับ
เอาปืดบักหอยไล่ก็มีเอาปืดพี่น้อง
กะเพราทะเลครับ
กะเพราทะเลบักถั่ว เอาปืดโอ้ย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 อันผัดแยกเฉพาะหอยไล่ข่อยได้บ่สองโล
ได้จ้า
เฮ้ยโอ้ยก็ต้องแซ่บแท้ โอ้ยน่ากินบักคักเลยอ่ะอ้อยข้าวเจ้าบ่นี่
ข้าวเหนียว
กินข้าวข้าวเหนียว โอ้ยไอ้นนท์กับสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้ว เหรอ เขาไข่เจียวหุงไป
จ้า
ซื้อแน่ โอ้ยพี่น้องเอาปาดพูน่ะกุ้งพี่น้องกุ้งว้ายกุ้งยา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 งลงกุ้ง ปื๊ดที่โทปาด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 บ่เคยปลูกบ่เคยพอกูว่าเป็นเพิ่นสิเว้าเล่นพี่น้องเอ้ยข่อยละว่าเป็นเพิ่นสิเว้าเล่นบัดไหนแท้พวกนี้พวกนี้กะเพราทะเลมีแต่ทะเลล้วนๆปาดบ่มีใบกะเพราเลยโอ้ยแต่ว่าในหม้อมีแต่บักทั่วหา โอ้ย สูตรไหนก่อนนี่
สูตรพิษโลกครับ
สูตรพิษโลกนะคะกะเพรารวม
กะเพรารวมมิตร
สูตรพิษโลก อาปาดเอาเขาว่าทะเลคือมีไก่
ทะเลรวมมิตรทะเลรวมมิตรไก่น้ำ
ไก่น้ำบ่ โอ้ไก่น้ำโอ้ไก่น้ำไก่ทะเล
จ้าไก่ทะเล
พี่น้องไก่ตัวนี้มันอยู่ในทะเล
จ้า
ปาดกะเพราทะเล
พรุ่งนี้ข้าวคลุกกะปินะจ๊ะ
มืดเขาคู่กะปิ ปืดไข่ดาวน้ำบ่
บอครับ
โอ้ยคือไปเห็นไข่ดาวน้ำเนี่ย
ข้าวคลุกกะปิเขาไม่ได้กินไข่ดาว
เหรอเขากินไข่คู่กับไข่เจียวเหรอ
คลุกกับไข่
อ๋อฝั่งนั้นเหรอ
ใช่
หุงเข่าขายถอทางนั้นแหม่หุงเข่าขายถอ
วันนี้ไม่ได้หุงไม่ได้ขาย
โอ้ยบ่ได้ซะแตกดอกข่อยโอ้ยก็จะได้กินข้าวเหนียวข่อยกินข้าวเหนียวบ่ได้นะมันแน่นท้อง โอ้ยกินข้าวเจ้าว่ะโอ้ย ป๊าด หุงขายหน่อยเออหุงขึ้นขายเร็วๆยังไงก็ต้องมีคนซื้ออยู่แล้ว เสื้อข่อยโลด เมนูทะเลป่านนี้ ป๊าดพี่น้องพี่น้องเอ้ามันได้หมอ
คอนวอยมาตักเอาเบิดแล้ว
ในหมอบ่มีกุ้งเนาะกุ้งเบิด
กุ้งเบิดคอนวอยมาลุยไปเบิดแล้ว
กุ้งเบิด คอนบอย พี่บอยอย่าฝ่ามาเด้อพี่บอย
เห็นบ่
พี่บอยจ๋า
เออ
ครับถามกับข้าไหมครับ เอามาเด้อพี่น้องมาแสบนัวขั้วหมอลำน้ำกันมากินน้ำกันกับเพราทะเลโอ้ my god อ๋อบ่เคยปวดบ่เคยพอกันได้พอบ่เคยเห็นกันได้เห็นบ่เคยกินกันสิได้กินอ๋ออ๋ออ๋อ ลำมวนมวนกระดอกบ่นี่ได้กินกับเพราทะเล
เออกินกะเพราทะเลละมวนมวน
เออ